โอเคนะครับรถธรรมดาที่ สองศูนย์หนึ่ง จากกรุงเทพ หัวลำโพงไปทางพิษณุโลกวันนี้น่าจะ จี เค เบอร์สี่ห้าสี่สองอ่า สามสองหนึ่งบางนาไประเบิดดีหอไก่ลงตะกบจับผานหินพระเกตโอโรมังกบพิจิตรท่าล่อบางกระทุ่มแม่เจียมันใหม่ไปทางพิษณุโลกครับ มีสินค้าลงสี่ชิ้นนะครับมาลงที่บางมูลนาก นะเออ แต่วันที่สิบตอนเย็นเดี๋ยวจะนั่งขบวนนี้ไปไปพิษณุโลก พี่เกียรรอร้อยแปด
ที่นี่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางนาขบวนสถานีสถานีบางนาโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่การถึงรางวัลดำรงจากขบวนรถได้ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจากที่เรียกไทยไทยทางที่ถึงกรณีเป็นขบวนรถธรรมดาด้วยเครื่องขบวนที่สองศูนย์หนึ่งโดยส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลกโดยใช้การโดยสารและขึ้นไปที่นั่งภายในขบวนรถที่เรียบร้อยด้วยนะคะขบวนนี้ก็จากสถานีบางนาไปลาเจอส่งผู้โดยสารที่สถานีหอไกลสถานีดงตะกบสถานีต่อไปที่สถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
จังหวะหนึ่งหนึ่ง อืม สายยี่สายสิบเก้า ไปทางนั้นก็บอกนะ บอก